สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเรื่องราวของกันจอมพลังที่หันมาเอาดีทางด้านไลฟ์สด หลังจากไลฟ์ครั้งแรกก็แฟนคลับให้การตอบรับดีมากๆ โดยกันจอมพลังได้ทำการไลฟ์สดปล่อยของ
คนดูไลฟ์เกือบแสนคนเลยทีเดียว
โดยให้แบรนด์สินค้าต่างๆเนี่ยติดต่อเข้ามาเพื่อให้เจ้าตัวได้ไลฟ์ขาย ซึ่งคล้ายๆกับเทศกาลเจนนี่ที่หลายๆ คนได้เห็นกันไปแล้วนั่นเอง และทางด้านของดิวธีรภัทรก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เข้าไป support และเดินทางไปถึงที่บ้าน พร้อมนำสินค้าไปไลฟ์ขายกับกันจอมพลัง แถมยังบอกต่อหน้าไลฟ์ด้วยว่า ถ้าแตก 1 ล้าน บริจาคให้กันจอมพลัง 100,000 บาท ถือว่าแลกกัน คนเรามันต้อง win-win ใจใจ ซึ่งสุดท้ายยอดก็แตะที่ 1 ล้านบาทจริงๆ ทำเอากันจอมพลังและดิวถึงกับเฮลั่นด้วยความดีใจสุดขีด แต่งานนี้กลับไม่วาย เจอดราม่าจนได้ค่ะ เมื่อมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซะดิวว่า หาแสงไปเรื่อยนะมึง ด้านดิวก็ได้ตอบกลับไปทันทีว่า พี่ด่าดิวใช่ไหม ดิวขอให้พี่มีความสุขนะ พี่บอกว่าดิวหาแสงไปเรื่อย ดิวไม่โกรธพี่ เพราะมันคือ mindset และความคิดของพี่ ดิวรักพี่มาก ถ้าพี่ไม่รักดิวก็คงไม่มาดู ไม่มาใส่ใจ และคอมเมนต์เรื่องราวดีๆ มันอาจจะเป็นถ้อยคำที่ดูแย่บ้าง แต่ดิวก็รักพี่นะ ดิวไม่เคยทำให้พี่เดือดร้อน ทำไมพี่จะต้องมาพูดจาไม่น่ารัก ดิวจะเปลี่ยนพลังลบในตัวพี่ ให้กลายเป็นพลังดี หากวันหนึ่งเราได้เจอกันขอเลี้ยงข้าวพี่สักมื้อ และขอเอาครีมให้พี่ไปใช้ จะได้หน้าสวยๆหล่อๆ พี่อย่าเพิ่งบล็อกดิวนะ ให้ดูก่อนว่าดิวมีความจริงใจแค่ไหน ดิวไม่รู้หรอกว่าพี่เป็นใคร ดิวเชื่อว่าพี่มีทัศนคติที่ดีได้ หากพี่กลับเนื้อกลับตัวหรือปรับ mindset ให้กลายเป็นคนที่ไม่อิจฉาริษยาใคร ดิวไม่โกรธใครเลยวันนี้ ขายของได้ 3 ล้านกว่าแล้วอ่ะ เรียกได้ว่างานนี้คุณดิวก็สามารถควบคุมสติอารมณ์ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีชาวเน็ตเข้ามาแซะอยู่บ้างก็ตามนั่นเองนะคะ